ดีขึ้นเรื่อยๆจาก จุกแน่นอกอะไรพวกนี้นะฮะก็เริ่มดีขึ้นหายใจไม่ทั่วท้องก็นอนหลับสบายมากขึ้นเนี่ยนะจุกตรงนี้ก็หายไปนะฮะแล้วก็มีอาการเจ็บตรงนี้ก็หายไป สวัสดีครับวันนี้ผมขอมาแชร์ประสบการณ์การเป็นกรดไหลย้อนของผมเนี่ยนะฮะ ผมเป็นกรดไหลย้อนน่าจะเป็นระยะที่3แล้วนะฮะจริงๆน่าจะเป็นมาตั้งนานแล้ว มีสัญญาณเตือนมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่รู้ตัวนะเพิ่งมารู้ตัวเมื่อประมาณต้นมีนาเนี่ยนะเพราะว่ากินข้าวตอนดึกแล้วก็เกิดอาการหายใจไม่ทั่วท้องและนอนไม่ได้มีจุก แล้วก็แน่นอกนะฮะ <coughs> มีจุกตรงคอแล้วก็มีเวียนหัวร่วมด้วยนะฮะ ขับรถแทบไม่ได้นะฮะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร คือแบบกลัวมากตอนนั้นนะฮะ ได้มีการหลังจากนั้นได้มีการไปซื้อยาที่ร้านขายยานะฮะเภสัชก็บอกว่านี่คืออาการของกรดไหลย้อน ได้ยามาทานก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะแล้วก็ไปคลินิกก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะก็ยังมีอาการแบบหายใจไม่ทั่วท้องยังมีจุกอยู่นะฮะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตใน Facebook YouTube นะฮะจนมาเจอตัวนี้นะฮะ Hashi GRD ผมกินไปได้2วันคุณหมอเอกนะฮะท่านก็แนะนำทาน GRD แล้วก็ปฏิบัติตัวควบคู่ไปด้วยนะว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงเวลาเราเป็นโรคกรดไหลย้อนหลังจากนั้นพอได้พูดคุยแล้วผมก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอบอกดีขึ้นเรื่อยๆจาก จุกแน่นอกอะไรพวกนี้นะฮะก็เริ่มดีขึ้นหายใจไม่ทั่วท้องก็นอนหลับสบายมากขึ้นเนี่ยนะจุกตรงนี้ก็หายไปนะฮะแล้วก็มีอาการเจ็บตรงนี้ก็หายไปอาการดีขึ้นตามลำดับเลยพอกินได้ไปสักพักหนึ่งรู้สึกอาการดีขึ้นแต่ว่ายังมีเวียนหัวแล้วรู้สึกแบบอ่อนเพลียอยู่นิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าจะทำยังไงดีคุณหมอก็แนะนำตัวนี้นะครับ ตัวถั่งเช่าฮาชิเหมือนกันนะครับผมก็ได้ทานเช้า1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดนะฮะอาการอ่อนเพลียดีขึ้นแล้วก็สดชื่นกระปรี้กระเป๋าทานมาต่อเนื่องนะครับอันนี้ถั่งเช่าตัวนี้นะฮะดีนะครับมาถึงตอนนี้อาการผมดีขึ้นประมาณ 80-90% นะฮะยังมีอยู่ นิดๆหน่อยๆที่จะต้องดูแลตัวเองไปเพราะว่าเป็นมานานแล้วนะฮะก็ต้องให้เวลากับโรคนิดนึงต้องขอบคุณคุณหมอและขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะหายป่วยจากโรคกรดไหลย้อนโดยเร็ววันด้วยนะครับขอบคุณคุณหมอเอกครับ